ครับสำหรับในเนื้อหาส่วนนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้สัญญาณมือของผู้กำกับเวทีนะครับโดยจะเริ่มจากหนึ่งนะครับคือเตรียมตัว standby นะครับลักษณะมือก็คือแบมือขวายกขึ้นมาในท่าเตรียมพร้อมนะครับแล้วก็นับถอยหลัง 5 4 3 2 แล้วเอามือลงนะครับซึ่งให้ความหมายว่าเพื่อเตือนให้ผู้แสดงทราบว่าเตรียมพร้อมที่จะเริ่มบันทึกรายการนะครับต่อมานะครับคือการบอกคิวนะครับลักษณะมือก็บอกคิวต่อเนื่องนะครับจาก standby โดยชี้นิ้วไปที่กล้องนะครับสำหรับความหมายก็คือเมื่อ ได้ยินคำว่าคิวผู้แสดงจะเริ่มนับในใจ 1-2 วินะครับก็เริ่ม แสดงได้ตามบทบาทที่กำหนดนะครับต่อมานะครับคือ การดำเนินต่อไปนะครับ on time นะครับโดยผู้กำกับจะชี้นิ้วไปที่ปลายจมูกนะครับเพื่อให้ผู้แสดงทราบว่าดำเนินรายการต่อไปตามบทที่กำหนดนะครับสำหรับต่อมานะครับก็คือเร่งเวลาให้เร็วอีกนะครับหรือ speed up นะครับโดยชี้นิ้วไปที่ผู้แสดงแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับในลักษณะนี้ก็เพื่อเตือนให้เร่งจังหวะหรือเนื้อหาการพูดในหัวข้อต่างๆให้เร็วขึ้นอีกนะครับต่อมานะครับคือยืดเวลาออกไปอีกนะครับคือแบมือทั้งสองข้างหันเข้าหาตัวเองใช้ปลายนิ้วมือทั้งสองข้างจดกันทำท่าและขายืดออกเหมือนยางหนังสติ๊กเพื่อแสดงให้ผู้ดำเนินรายการทราบว่ายังมีเวลาเหลืออยู่ให้พูดย้ำหรือประเด็นที่จะพูดก็สามารถพูดได้นะครับมานะครับก็คือเวลาก็จะหมดนะครับเพราะเร่งสรุปนะครับผู้กำกับก็จะชี้นิ้วขึ้นแล้วหมุนวงกลมตามเข็มนาฬิกานะครับจังหวะเร็วนะครับในลักษณะนี้ก็เพื่อเตือนว่าเวลาก็จะหมดนะครับต้องเร่งเวลาหรือสรุปประเด็นด่วนนะครับต่อมาก็คือหยุดนะครับหรือคัดนะครับใช้นิ้วชี้นะครับทำลักษณะเหมือนมีดปาดคอหรือเชือดลำคอนะครับเพื่อสั่งหรือหยุดรายการทันทีนะครับเมื่อจบรายการหรือในกรณีที่มีข้อผิดพลาดนะครับต่อมานะครับก็คือเหลือเวลาอีก5นาทีนะครับโดยผู้กำกับจะกางนิ้วมือออกใช้จำนวนนิ้วแต่ละนิ้วแทนเวลาที่เหลือเป็นนาทีใช้5นิ้วก็คือ5นาทีใช้3นิ้วก็คือ3นาทีนะครับลักษณะนี้ก็เพื่อเตือนให้ผู้ดำเนินรายการว่ายังมีเวลาเหลืออีกตามจำนวนนิ้วนะครับก็คือนิ้วละ1นาทีนะครับต่อมานะครับเหลือเวลาอีกครึ่งนาทีนะครับ30วินาทีนั่นเองนะครับโดยผู้กำกับจะใช้แขนสองข้างไขว้กันคล้ายเครื่องหมายบวกนะครับงอข้อศอกแขนขวาตั้งขึ้นแขนซ้ายพาดในแนวนอนแล้วกางหมัดทั้งสองข้างขึ้นนะครับเพื่อแจ้งให้ผู้ดำเนินรายการรู้ว่ามีเวลาเหลือเพียงครึ่งนาทีหรือ30วินาทีนั้นต่อมานะครับเหลือเวลาอีก15วินาทีผู้กำกับก็จะกำหมัดซ้ายงอข้อศอกขึ้นมาแล้วหมุนวนรอบๆนะครับลักษณะนี้ก็เพื่อแจ้งเตือนให้ผู้ดำเนินรายการรู้ว่ามีเวลาเหลือเพียง15วินาทีนะครับต่อมานะครับเป็นการเตรียมเปลี่ยนม้วนเทปนะครับโดยผู้กำกับจะแบมือซ้ายงอข้อศอกขึ้นมาแล้วชี้นิ้วมือข้างขวามาที่ฝ่ามือข้างซ้ายนะครับทำท่าหมุนวนนะครับเพื่อบอกให้ ผู้ดำเนินรายการรู้ว่าอีกสักครู่หนึ่งจะมีการเปลี่ยนม้วนเทปใหม่ต่อมาครับขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนะครับผู้กำกับจะแบมือทั้งสองข้างทำท่ากวักเข้าหาตัวเองในและจะอยู่ในระดับเอวนะครับเพื่อเตือนให้ผู้แสดงขยับเข้ามาใกล้หรือเลื่อนวัตถุเข้ามาใกล้ๆอีกนะครับขณะต่อมานะครับก็คือถอยออกไปอีกนะครับโดยผู้กำกับจะกางมือทั้งสองข้างเข้าชิดกันหันมาทางผู้แสดงยกขึ้นระดับอกทำท่าผลักหรือดันออกนะครับเพื่อให้ผู้แสดงถอยออกหรือขยับออกไปอีกนะครับ
ซึ่ง
ต่อมาก็การเดินนะครับโดยผู้กำกับจะคว่ำมือขวาลงนะครับใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางเดินสลับกันคล้ายกับการเดินนะครับเพื่อแสดงให้ผู้แสดงก้าวไปยังจุดที่กำหนดต่อมานะครับก็คือการหยุดนะครับหยุดต่อเนื่องนะครับคือการมือทั้งสองข้างมาทางผู้แสดงนะครับแล้วหยุดลงโดยมือไม่ต้องชิดกันนะครับซึ่งเป็นการต่อเนื่องจากการเดินสั่งให้หยุดยังจุดกำหนดแล้วแสดงต่อเนื่องได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือดีแล้วนะครับโดยผู้กำกับจะใช้นิ้วชี้จดกับนิ้วหัวแม่มือนะครับทำรูปวงกลมนะครับนิ้วนางกลางและนิ้วก้อยเหยียดขึ้นตรงนะครับซึ่งเป็นการชมผู้แสดงว่าดีแล้วนะครับให้ผู้แสดงแสดงต่อไปนะครับต่อมานะครับคือการเพิ่มเสียงให้ดังขึ้นอีกนะครับโดยผู้กำกับจะยกมือทั้งสองข้างป้องขึ้นที่หูคล้ายกับการฟังนะครับจะบอกให้ผู้แสดงทราบว่าเสียงเบาเกินไปนะครับฟังไม่ได้ยินให้ปรับระดับเสียงขึ้นอีกนะครับต่อมานะครับก็คือลดระดับเสียงลงอีกนะครับคือผู้กำกับจะกางฝ่ามือทั้งสองข้างป้อมฝ่ามือลงนะครับทำท่ากดลงมาเป็นจังหวะช้าๆนะครับเพื่อเตือนให้ผู้แสดงลดระดับเสียงลงให้เบาอีกนะครับใกล้ไมโครโฟนเข้ามาอีกนะครับก็คือผู้กำกับจะยกฝ่ามือขึ้นมาแตะที่ริมฝีปากนะครับหันฝ่ามือเข้าหาตัวเองคล้ายการกวักครับซึ่งเป็นการเตือนให้ผู้พูดขยับเข้ามาใกล้ไมโครโฟนอีกนะครับ และสุดท้ายนะครับคือการรักษาระดับการพูดให้ดีนะครับ หรือคว่ำมือลงกลางนิ้วของแม่มือนะครับขยับออกระหว่างฝ่ามือคล้ายกับปากนกนะครับเพื่อเตือนให้ผู้พูดนะครับรักษาระดับเสียงไว้จนจบรายการนะครับซึ่งในการใช้สัญญาณมือของผู้กำกับเวทีนะครับผมก็ได้นำมาก็เพียงเท่านี้นะครับแล้วมีส่วนเพิ่มเติมยังไงเราก็จะมาให้ภายหลังนะครับสำหรับในส่วนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ไปศึกษาเนื้อหาส่วนอื่นๆต่อไปได้เลยครับ